วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ครูจะเลี้ยงหมูกระทะหมูกระทะ <laughs> แล้วก็
ประเด็นหลัก
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครูฟ้าใสจะตำบักฮุงสู้กินเด้อเราตำพริกเรียบร้อยแล้ว อันนี้อยู่ใน ขั้นตอนในการ ปรุงเครื่องใส่เราตำพริกนะคะตำพริกเสร็จใส่บักเขือเทศใส่บักนาวใครอยากใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลก็ใส่ ใครไม่ชอบผงชูรสไม่กินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ไม่ต้องใส่มีอะไรก็ใส่ลงไปปูหนีบอีปิ <laughs> ปูหนีบอีปิก็มา <laughs> ที่ขาดไปได้เลยคือน้ำปลาร้าแม่ฟ้าใสเด้อ อันนี้แม่ทำเองต้มเองกินเองขายเองนักเลงพอ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วมันปรุงเครื่องอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ คือมันแซ่บนัวอยู่แล้วนะคะสโลแกนน้ำปลาร้าแม่ฟ้าใสคือแซ่บนัวผัวหลงค่ะตามด้วยขั้นตอนสุดท้ายคือเอาบักมะละกอนี่ลงไปในครกกินข้าวกันหรือยังคะกินข้าวกันหรือยัง วันนี้เราจะมาดูกันว่าแม่ครูฟ้าใสทำอะไรบ้างวันนี้เราจะตะโรยงานจุดเทียนนะคะ หอมคักขนาด ฟังเสียงโคกกับสากสกอนไม่ต้องชิมเพราะเรามั่นใจในฝีมือเราอ๋อไม่ได้เนาะมีแขกพิเศษรอกินอยู่มารอดูกันว่าแขกพิเศษของแม่ครูฟ้าใสคือใครเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะไปกิน ตำบักฮุง นี่ถ้ากลิ่นทะลุผ่านกล้องไปได้บอกเลยว่า ตำบักฮุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวกันนะทีเนี้ยวันนี้เรามีแกงเห็ดแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มตะกี้บอกว่าตำส้มตำรับแขกคนพิเศษแขกคนพิเศษของแม่ครูฟ้าใสเป็นใครแต้มเต็มเต
นี่ไง วันนี้ทำอะไรให้กินบ้างเนี่ย
แขกเลยเนี่ยแขกเลยเนี่ย
ก็นิดนึง
ดีนะไม่ใช่ลาวนี่เป็นแขก
ไม่ใช่แขกลาวโอเคโอเคแขกเนาะวันนี้เราเป็นแขกเนาะแล้ววันนี้ทำอะไรให้พี่เมย์กินบ้างวันนี้หิวมาเนี่ย
ตำบักฮุง
ฝีมือตำเองปะเนี่ย
ตำเองตำมาตะกี้นี่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามันมีน้ำปลาร้ารสเด็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใส่อะไรนะปูอะไรนะ
ทำเอง ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
เต้นให้ดูหน่อยสิ
บ้าหรอทำไม่เป็น
ปูหนีบอี
ทำไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นทำไม่เป็นบอกแล้วเรามาสายสวย
โอเคใส่สวยอันนี้อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย
แกงเห็ด
แกงเห็ดแกงเห็ดแล้วทำไมมี
แกงเห็ดนางฟ้า
อ๋อสวยเหมือนนางฟ้าอ๋อครูไหมฟ้าครูฟ้าใสไง่
ใช
โอเค
แกงเห็ดนะคะ แล้วก็
แล้วทำไมต้องใส่น้ำอะไรดำๆไม่รู้จักอ่ะ
อันนี้น้ำย่านางค่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะน้ำยะนาง
เขาก็เอามาคั้นก่อนแล้วเอาน้ำมาละย่านางเนี่ยเป็นสมุนไพรมีฤทธิ์ให้ความ
อ๋อ อ๋อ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 
เย็นแก้การอักเสบของร่างกาย
อ๋อ ที่เขาเอามาแบบใส่นู่นใส่นี่ที่มันแบบกินได้
เอามา ใช่ค่ะเป็นอาหารที่เป็นสมุนไพร
อ๋อ อ๋อ แล้วแต่ไม่เห็นเนี่ยมันมีแต่ผักผักผักอะไรเนี่ย
เราก็อยู่ในช่วงที่ ลดความอ้วนกันอยู่เราก็จะเน้นกินผักนะคะ
เหรอคะ
ค่ะ ลดจาก60กว่าจะ80แล้วค่ะ
โอเคโอเคเราไม่พูดเรื่องนั้นเราข้ามไปค่ะ
แกงหน่อไม้ดอง
แล้วปลาอะไรปลาชะโดเหรอ
ใส่ปลาหมอ
ปลาหมอปลาทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อะ
อ้าวเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะตัวเท่ากันกับปลาทูเลยเนาะ
อ๋อ เลี้ยงที่ไหนนะ
อยู่ในคลอง
โอเคแล้วนี่คือ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขาบอกว่าเป็นยาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำไมแบบว่ามันเป็นความรู้สึกว่า
อาหารคือบ้านมากพี่เมย์ทานได้ไหมคะ
จริงๆจริงๆพี่เมย์ทานได้เพราะว่าพี่เมย์ก็มาจากบ้านๆเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วจริงๆอะถามว่าเราอะชอบกินน้ำปลาร้ามาครั้งหนึ่งเราเคยมาที่เนี่ยแหละมากินเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันอร่อยจากตรงไหนอ๋อ
แล้วได้กิน วันนี้ รู้ความจริงแล้วใช่ไหมคะอันนี้แหละค่ะ
แล้วมีจำหน่ายไหมอยากตอนนี้
มีค่ะขยันก็ทำไม่ขยันก็ไม่ทำ
อ้าวอย่างนั้นซะอีก
<laughs> ทำเองต้มเองกินเอง
อ๋อ กินเองแล้วก็ขายเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเราไม่แบบให้คนอื่นขายบ้างกลัวคนอื่นรวยหรือว่า
ไม่มีเวลาต้มมันต้องใช้ปลาร้าที่เป็นปลาร้าหมักได้เกิน1 ปีปลาร้าเนี่ยมันต้องหมักเกิน1 ปีมันจะได้ไม่คาวไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ปลาร้าทั่วไปเนี่ยเขาก็จะหมักไม่ได้ระยะเวลาทำให้ปลาร้าเนี่ยมีกลิ่นคาวมีกลิ่นเหม็นคาว
อ๋อคือสิ่งสำคัญสุดใช่ไหม
ปลาร้าต้อง ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่เมย์น่ะอยากได้น้ำปลาร้าไปกินอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพี่เมย์เนี่ยถามว่าพี่เมย์อยากกินคล้ายๆส้มตำแต่พี่เมย์ไม่ได้อยากตำส้มตำใช่ไหมฮะสมมติว่าเอาไปผสมเป็นน้ำยำแล้วเอามาราดแบบอาหารทะเลได้เลยใช่ไหมไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ มีคนเอาไปทำเป็นสลัดเป็นซอสสลัดเขาบอกเขาบ้านเขากินสลัดไฮโซ แต่ก็ใส่น้ำปลาร้าแม่ปลาใส่
อ๋อใส่น้ำปลาร้า โอเคนั่นไฮโซไงเพราะเจ้าของแบรนด์ไฮโซไง
โซซัดโซเซ
เออ
มาชิมดูค่ะฝีมือตัวเอง แซ่บนัวผัวหลงตำบักหุ่งคุ้มนะหน้าทองแซ่บ
ขอชิมนะ แซ่บอีหลีจ้า สมคำล่ำลือน้ำปลาร้าแม่ครูฟ้าใสแซ่บอีหลี นะคะ
สักครู่ไปดูบรรยากาศในการจุดเทียนของคุ้มหน้าทอง
อืมแล้ว
แล้วไปรอดูว่าจุดทำไมต้องจุดเทียน
เออทำไมต้องจุด
จุดเทียนแล้วได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อืม
วันนี้แม่ครูก็อยู่กับลูกสาวนะคะ ลูกสาวสวยขออวดหน่อย
ค่ะ
ธัญญาอาสยามนะคะ มาร่วมงานจุดเทียนในวันนี้ ไหนลองฟังเสียงซิเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ แล้วก็ว่างงานค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่มีอะไรทำก็ที่นี่ก็เหมือนเป็นที่แบบพักผ่อนจิตใจอย่างนี้ เวลาที่มีจุดเทียนถ้าว่างก็จะมาตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแม่ครูจะเลี้ยงหมูกระทะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็
ประเด็นหลัก
<laughs> กินหมูกระทะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอาบน้ำอะไรคะ
อาบน้ำเพน
อาบน้ำเพ็ญนะคะ ในวันลอยกระทงซึ่งก็เป็นสิริมงคลมากๆเลย
ไปติดตาม
ค่ะ
ดูบรรยากาศกันนะคะ จบไปแล้วสำหรับการจุดเทียนในวันนี้ ดูสิคะว่าเทียนที่จุดของคุ้มหน้าทองเยอะมากมายมหาศาลมาก รอติดตามคลิปต่อไปว่าแม่จะพาไปดูอะไร รับรองว่า ไม่เคย มีใครพาไปดูมาก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ